อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเจซ่าบาโมดนะครับ วันนี้ในช่วงต้นปีของเดือนมกราคมนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมากราบนมัสการกับหลวงปู่ทวดที่เขาใหญ่ครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนี่ครับ โอ้โห เป็นไงฮะ องค์เบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็อยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาไหว้พระขอพรกันนะครับผม ที่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไปข้างบนนะครับผม ตามมาฮะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งนมัสการด้วยนะครับ อยู่ที่เขาใหญ่ ใครที่ยังไม่เคยมาต้องมาครับที่นี่กับหลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อยู่ในระหว่างหุบเขาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับนี่ฮะอย่าลืมครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสริมบารมีกัน ตรงนี้ก็ก็มีอะไรอ่ะเขาบอกว่าเป็นถวายประทัดนะครับผมอ่าใครที่จะมาก็มาถวายประทัดได้นะครับ ผมจะแผนภาพให้ดูนะครับ จะเห็นเป็นภูเขาสวยงามมากเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านดูวนรอบองค์หลวงปู่ทวดเลยนะครับผมนี่ฮะพาท่านอ้อมองค์หลวงปู่ทวดเลยนะครับ ธรรมชาติสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม พาวนรอบเขา มีของกินด้วยนะครับ ใครที่จะมานมัสการนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายมุมเงยเนี่ยนะครับ ก็พอมองเห็นนะครับ ขอพรก็ได้นะครับผม ติดตามรับชมกันที่นี่นะครับอาองค์หลวงปู่ทวดนะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปด้านล่างกันนะครับ ใครที่จะมาอย่าลืมนะครับ แวะเวียนมาที่นี่ครับ หลวงปู่ทวด เขาใหญ่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมก็จะพาท่านมาชมสวนสวยนะครับ ก็เป็นสวนทุ่งลาเวนเดอร์อีกหนึ่งที่เลย ชื่อว่าสวนสับปะรดนะครับ ก็จะมีดอกไม้เยอะแยะเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะฮะ ผมก็แพนกล้องให้ดู เป็นไงฮะสวยไหม มาครับอย่าลืมครับ เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ฮะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดสวยงามมากเลย เยี่ยม เช็คอินที่นี่ครับ หลวงปู่ทวดเขาใหญ่ ที่ผมอยู่นี่ก็คือบริเวณสวนสับปะรดเป็นสวนดอกไม้สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น หลวงปู่ทวด องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับที่เขาใหญ่เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สวยๆกันครับตามมาฮะ เป็นการให้อาหารต่าย
มานมนี่
น้องต่าย
เอานมให้น้องหมูก่อน
อ่า
แค่เดียวแค่ยี่สิบ
น้องกระต่ายนะครับ อ่าแล้วมีน้องหมูด้วยน้องหมูอุดอุด
ตัวขาวอ่าให้อ่างเปาให้อ่างเปา
กระต่ายกระต่าย
ให้เหมือนอ่างเปาเอ้
เออโอเค
ยอ่ะ อันตัวเล็กตัวเล็ก
เนี่ยฮะ
อ่าอ่านี่อีกนี่อีก อ่า ให้ทุกตัวเลย
และนี่ก็คือบริเวณ ที่เป็นลอดท้องช้างนะครับผม เป็นลอดท้องช้างแบบมหามงคลนะครับลอดท้องช้างครับ เป็น ช้างเผือกนะฮะ คาถาลอดท้องช้างด้วยเขาบอกให้ตั้งนะโมสามจบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ลอดท้องช้างใต้ท้องคชสารดลบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตราขจัดปัดเป่าเสนียดจันไรทั้งปวงเมื่อไรสิ้นโอเคครับรอบที่หนึ่งไป โอเคครับอันนี้รอบที่สองนะฮะ อันนี้รอบที่สามแล้วครับผมอธิษฐานเลย โชคดีมีเฮงนะครับเฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมครับผม รอท้องช้างรับขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่เราไหว้พระขอพร กราบหลวงปู่ทวดลอดท้องช้างแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่โหมดกินบ้างครับผม ขนมจีนอะไรครับคุณพี่
ขนมจีนน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิแล้วก็แกงเขียวหวานค่ะ
นี่ขายขายอะไรครับพี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือโอเคมาจากไหนเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อเตี๋ยวเรือมาทำสองเหนื่อยก็กินนะ อิ่มก็เที่ยว มีคนเดียวก็ไปครับ ว้าวเป็นไงครับท่านผู้ชมสนุกไหมฮะเนี่ยครับ ผมก็พามา กินบินเที่ยวไปคนเดียวก็ไป นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็ สังเกตได้ผมหอบ ไม่หอบได้ไงเดินหน้าหลวงปู่ทวดองค์เบลอเลย นี่มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยว นี่
เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเขาใหญ่ไม่ใช่อยุธยาเอาเป็นว่าถ้าผมกินไม่ถึงภาพอย่าว่านะครับ
อืม ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับรวยๆเฮงๆปังๆดังๆขายดีนะพี่นะ อ่าคนที่นี่จะขายดีนะครับผม กินบินเที่ยวคนเดียวก็ไป
ช่วงนี้อาจจะภาพไม่สวยงามขออนุญาต